ครับสวัสดีครับวันนี้คุณคิมเข้ามาเอาต้นพันธุ์ทุเรียน พันธุ์ต้นนี้เป็นทุเรียน ชื่อพันธุ์บ่อเวนแต่ไม่ใช่ชื่อพันธุ์นะครับเป็นต้นที่พบพันธุ์สถานที่พบพันธุ์เลยใช้ชื่อบ่อเวนเป็นชื่อเรียกทดแทนไปก่อน ตัดยอดมาจากต้นที่มีลูกแล้วตรงตามพันธุ์แน่นอนครับ
ครับผมนี่นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับคุณลุง confirm นิดนึงครับว่าที่สวนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อร่อยดีนะครับสนใจสอบถามได้ที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยนะครับ
ครับผมกับพันธุ์ทุเรียน
ครับ มันบ่อเวนทุเรียนพันธุ์บ่อเวนสถานที่พบพันธุ์บ่อเวนนี้
บ่อเว ครับ ยอดพันธุ์ก็มาจากสวนที่นี่เลยนะครับ
ตัดเองเข้ามือครับ
กับในกับมือครับผมนี่อีกครั้งหนึ่ง คุณลุงขอท่านนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็อันนี้ก็จะเป็นกิ่ง พันธุ์ของทุเรียนกำปั่นทองนะครับ ก็จะมี วางจำหน่ายอยู่ที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยนะครับพันไม้ นะครับอันนี้ กิ่งพันธุ์จากสวนนำสุขนะครับอาร์ตสวนนำสุข ของแท้แน่นอนครับ
สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับวันนี้ผมมีทุเรียนพันธุ์บ่อเวนะครับ ตรงปกแน่นอนครับยอดพันธุ์ต้นพันธุ์มาจากสวนจันทวิสูตรเลยครับผม ก็ใครที่สนใจพันธุ์นี้นะครับ Limited Edition มีเพียง100ต้นเท่านั้นนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะเปิดซื้อฝากนะครับเดี๋ยว record วันนิดนึง วันที่2เดือน3ครับเที่ยง19นาที28วินาทีนะครับวันพุธนะปี65นะครับตรงนี้เป็นล็อตแรกของประเทศที่สวนจันทวิสูตรเสียบมาให้กับสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ แล้วเดี๋ยวทางเราเนี่ยนะครับจะเปิด เปลี่ยนถุงนะครับ แล้วก็เลี้ยงนะครับผมจะเปิด ส่งพร้อมกันทั่วประเทศสำหรับคนที่ซื้อนะครับฝากซื้อนะในช่วงเดือนเมษายนนะครับใครที่สนใจทุเรียนพันธุ์บ่อเวนะครับ รู้จักพันธุ์บ่อเวคุณสามารถซื้อฝากกับเราได้ที่ Line @kingpandurian ครับแอด kingpandurian นะครับเดี๋ยวผมใส่รายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่ง พันธุ์ทุเรียนบ่อเวครับ ตรงนี้ Limited Edition นะครับ800 บาท ยังไม่รวมส่งนะครับ800 บาทยังไม่รวมส่งเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนถุงและเลี้ยงเพิ่มเติมให้อีกให้มันเข้า character สไตล์ของสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับแต่ต้องบอกเลยนะครับว่า มีเพียง100ต้นเท่านั้นให้กับคนที่สนใจสั่งซื้อนะครับ กับพันธุ์ทุเรียนบ่อเวนะครับและอีกตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้ครับเป็นทุเรียนกำปั่นทองจากสวนนำสุขครับ จากคุณอาร์ตสวนน้ำสุขตรงๆเลยนะครับนี่ทั้งต้นทั้งถุงอย่างนี้เลยนะครับมาจากสวนนำสุขเลยนะครับเปิดจำหน่ายซื้อฝากเช่นกันครับที่800บาทนะครับ ราคายังไม่รวมส่งนะครับ จะส่งพร้อมกันทั่วประเทศเหมือนกันครับช่วงเดือนเมษายนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้เราก็จะเลี้ยงให้เข้า character สไตล์ของลุงหมูตุ้ยพันธุ์ไม้ก่อนที่จะจัดส่งให้กับเพื่อนสมาชิกทั่วประเทศ เปิดเพียง100ต้นเท่านั้น ตอนนี้นะครับ ที่ทุกท่านเห็นไลฟ์นี้ เห็นคลิปวิดีโอนี้ลง YouTube นะครับผมไลฟ์สดลง Facebook ไปแล้ว ถ้าคุณได้ดู สอบถามมาได้นะครับ สั่งซื้อได้ แต่ต้องรีบนะครับ ไม่มีเวลาให้คุณตัดสินใจมากนัก กับพันธุ์ทุเรียนตรงตามสายพันธุ์กำปั่นทองที่มาจากเจ้าของต้นสายพันธุ์แท้ๆนะครับจากสวนนำสุข และพันธุ์ทุเรียน บ่อเว ยอดพันธุ์จากสวนจันทวิสูตรครับของคุณลุงบลัดแก้วที่จะเสียบมาให้กับสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้เพื่อจะจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจทั่วประเทศ บ่อเวนะครับติดตามข่าวได้เลยนะครับพันธุ์นี้นะครับ ประมูลนะครับกันอยู่ที่ลูกละ 45,000 บาท ใครสนใจ add ไลน์มาได้เดี๋ยวข้อมูลการติดต่อเดี๋ยวผมใส่ไว้คลิปวิดีโอให้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้ครับต้นละ800 บาทยังไม่รวมส่งจัดส่งพร้อมกันทั่วประเทศเดือนเมษายนสนใจต้องรีบเพราะมีเพียงแค่100ต้นเท่านั้นสวัสดีครับ